สวัสดีครับผมอาทิตย์ซุปเปอร์รวยครับ
สวัสดีค่ะน้องอิ๋วซุปเปอร์รวยนะคะ
วันนี้เรามีจัดส่งสินค้าล็อตนี้ล็อตใหญ่เดี๋ยวตามผมไปดูนะครับ ว่าล็อตนี้ใครเป็นคนสั่งทำไมถึงกล้าสั่งเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้าซื้อแน่นอนนะครับล็อตนี้นะครับวันนี้น้องอิ๋วจะพาไปดูรางวัลนะครับ เดินตามน้องอิ๋วไปนะครับ
ค่ะ วันนี้มี จะมีการจับรางวัลใหญ่นะคะในเดือนธันวาคมเนาะ รางวัลใหญ่ของซุปเปอร์รวยเราจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้จะจับในเดือนธันวาคมนะคะเป็นมอเตอร์ไซค์รางวัลใหญ่ ของซุปเปอร์รวยเราแล้วก็จะมี แหวนทองคำมีหม้อหุงข้าวมีพัดลมมีเสื้อแจ็คเก็ตอีกหลายรางวัลนะคะรอติดตามนะคะว่าท่านใดจะเป็นท่านที่โชคดีได้รางวัลใหญ่ของเราของซุปเปอร์รวยนะคะขอบคุณค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสินค้าซุปเปอร์รวยของเราวันนี้จะไปจัดส่งที่ไหนนะคะเดี๋ยวรอดูกันนะคะกำลัง ขึ้นของไปจัดส่งนะคะว่า สินค้าล็อตนี้จะส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดไหนหรือที่ไหนนะคะรอติดตามค่ะ
ตอนนี้ซุปเปอร์รวยเรามาถึงที่หมายแล้วนะครับซุปเปอร์รวยรอลงเรือแล้วก็ข้ามแม่น้ำบางคนงงทำไมซุปเปอร์รวยถึงต้องลงเรือ ตอนนี้ผมมาถึงด่านศุลกากรจังหวัดบึงกาฬแล้วนะครับ ลูกค้าบางท่านยังไม่รู้นะว่าซุปเปอร์รวยของเราส่งออกต่างประเทศแล้วนะครับประเทศลาวสั่งซื้อจำนวนเยอะแล้วส่งประจำนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศลาวกัมพูชาพม่ายังไม่เยอะนะครับ ถ้าของไม่ดีจริงเราไม่ส่งออกต่างประเทศและต่างประเทศไม่ซื้อล็อตใหญ่ขนาดนี้นะครับขอให้พี่น้องชาวสวนยางมั่นใจนะครับซุปเปอร์รวยของเราถูกต้องตามกฎหมายมีทะเบียนยานะครับใช้แล้วไม่มีผลเสียมีแต่ผลดีนะครับของแท้ต้องซื้อในเพจเท่านั้นตอนนี้ผมรอ นักธุรกิจฝั่งลาวมารับสินค้าลงเรือนะครับ ภูมิใจนะครับเราเป็นพ่อค้าคนไทยผลิต ตัวยาดีๆนะครับจนเป็นที่น่าสนใจของประเทศเพื่อนบ้านนะครับสั่งซื้อขนาดนี้เราคนไทยด้วยกันอุดหนุนกันครับของแท้ต้องซื้อในเพจเท่านั้นผมย้ำนะครับผมรับประกันทุกขวดถ้าใช้แล้วไม่ได้ผลน้ำยางไม่เพิ่มขึ้นผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนแค่ขวดเดียวนะครับผมย้ำอีกทีต้องซื้อในเพจเท่านั้นนะครับใน Lazada Shopee ผมไม่เคยขายมีแต่ของปลอมเกลื่อนตลาดนะครับขอบคุณมากครับ